ทัศนวิสัยเวลานี้ เส้นถนนหมายเลข3ก็ ฝนมาตลอดทางนะครับ นี่ก็น่าจะ เข้าเขตระยองแล้ว ทัศนวิสัยมันสุดจะดียังไงก็เปิด ไฟตัดหมอกไว้เวลาขี่ฝนตกนะครับแล้วก็ เปิดไฟนะ เปิดไฟให้เห็นชัดเจนทัศนวิสัยไม่สู้จะดี นี่ครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขี่เร็วเท่าไหร่นะครับ โอ้ เปิดไฟตาเลยเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เส้นถนนหมายเลข3นะครับผม แล้วก็ ฝนแรงก็ต้องเอา ปัดน้ำฝนนี่ข้างทาง มีน้ำมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เส้นทางเป็นอย่างนี้นะครับผมหมายเลข3เวลานี้เลยนะครับก็ เท่าไรล่ะ 15:20 น.นะครับวันจันทร์ที่29 กรกฎาคม 2567โอ้ น้ำไหลอยู่ข้างทางก็ขี่เบาๆนะขี่เร็วเดี๋ยว แล้วตกข้างทางครับผม ก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ครับสวัสดีครับ